มื้อนี้กับบ่าวพิมก็จะมาบอกความรู้สึกพี่น้องที่ว่าหลังจากที่ได้เบิ่งเคาท์ดาวน์อยู่ที่เมืองไทย ที่บ่าวพิมอยากจะเอามาเว้ามื้อนี้พี่น้อง เป็นความรู้สึก แล้วก็เป็นสิ่งที่บ่าวพิมได้เห็นกับตา ผ่านจอมือถือนะ ถึงว่าจะบ่ได้ไปสัมผัสด้วยตัวเองพี่น้องอยู่ที่เมืองไทยนะ สถานที่แรกก็คือที่บ่าวพิมประทับใจนะ มื้อนี้บ่าวพิมจะยกมาประมาณสามอย่าง สามสถานที่ นั่นก็คือ ฮู้เลยว่าเมืองไทยนี่แบบยิ่งใหญ่ส่ำใดพี่น้อง กับการ เขาเอิ้นว่าประกาศศักดา ที่ว่าเป็นฝีมือของคนไทยที่ว่า สบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีปีใหม่ฟ้าใหม่กันแล้ว มื้อนี้ก็เป็นมื้อแรกของปี 2024 พี่น้อง มื้อคืนนี้หรือว่าคืนที่ผ่านมานี่แหละ ก็ถือว่าอยู่ที่เมืองไทยพี่น้องจัดหนักจัดเต็มกันเลยนะ แล้วก็อยู่ที่บ้านของบ่าวพิมก็จัดหนักคือกัน แต่ว่าก็บ่สู้เมืองไทยนะ เพราะว่าเมืองไทยจัดดังระดับโลกกันเลยพี่น้อง ซึ่งว่ามื้อนี้ก็บ่าวพิมก็จะมาบอกความรู้สึกพี่น้องที่ว่าหลังจากที่ได้เบิ่งเคาท์ดาวน์อยู่ที่เมืองไทย เป็นการไลฟ์สดอยู่ตามช่องทางต่างๆ โดยเฉพาะก็แม่นไลฟ์สดอยู่ทางเพจ แล้วก็ทางยูทูบนะ ที่ว่ามีหลายๆช่องถ่ายทอดสด โดยเฉพาะก็ช่องของ CNN นะ ที่ว่าไลฟ์สดมื้อวานนี้ แล้วก็ที่บ่าวพิมอยากจะเอามาเว้ามื้อนี้พี่น้อง เป็นความรู้สึก แล้วก็เป็นสิ่งที่บ่าวพิมได้เห็นกับตา ผ่านจอมือถือนะ ถึงว่าจะบ่ได้ไปสัมผัสด้วยตัวเองพี่น้องอยู่ที่เมืองไทยนะ แต่ว่ารู้สึกว่าการที่ว่าเคาท์ดาวน์อยู่ที่เมืองไทยเมื่อคืนนี้นะ บอกเลยว่าสุดยิ่งใหญ่จริงๆ พี่น้องนะ จัดเต็มทุกอย่าง จัดเต็มทุกระบบกันเลย มื้อนี้ก็จะมาบอกความรู้สึกให้ทุกคนได้ฮู้ว่า หลังจากที่บ่าวพิมได้ไปเห็นการเฮ็ดเคาท์ดาวน์ จัดเคาท์ดาวน์อยู่ที่เมืองไทยแล้ว บ่าวพิมจะมีความรู้สึกแนวใดนะทุกคนนะ ซึ่งว่าก่อนจะไปรับชมก็ฝากทุกคนกดติดตาม พร้อมกับกดไลค์ กดแชร์ Subscribe พร้อมกับเบิ่งโฆษณา ดูโฆษณาให้บ่าวพิมแด่เด้อ แล้วก็ถ้าเป็นไปได้ก็ฝากกด Super Thanks เพื่อเป็นการสนับสนุนในการเฮ็ดคลิปของบ่าวพิมแด่พี่น้อง ขอบพระคุณหลายๆ เด้อ ส่วนเรื่องแรกเดี๋ยวเราก็จะไปเบิ่งความรู้สึก ไปฟังความรู้สึกของบ่าวพิมก่อนในสถานที่แรกกับการเคาท์ดาวน์อยู่ที่เมืองไทยพี่น้อง สถานที่แรกก็คือที่บ่าวพิมประทับใจนะ มื้อนี้บ่าวพิมจะยกมาประมาณสามอย่าง สามสถานที่ นั่นก็คืออยู่ที่เซ็นทรัลเวิลด์นะ เซ็นทรัลเวิลด์ที่จัดงานเคาท์ดาวน์ บอกเลยว่าคนแน่น แน่น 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 พี่น้อง <laughs> บ่าวพิมได้ไปเห็นคลิปหนึ่งที่ว่าเขายาดเขาแย่งกันเข้าประตู ทางเข้าหรือประตูที่ว่าเป็นด่านกวดคนหั้นแหละ ที่ว่ากวดอุปกรณ์ กวดอาวุธ กวดความปลอดภัยหั้นแหละ ซึ่งว่าเห็นคลิปนั้นก็ โอ้โห แบบคนแย่งกันเข้าไปที่งานเคาท์ดาวน์อยู่ที่เซ็นทรัลเวิลด์นะ เฮ็ดให้แบบเจ้าหน้าที่เอาบ่อยู่เลย <laughs> เป็นความรู้สึกที่แบบ คือว่าแล้วนะ ก็ถ้าสมมุติว่าเป็นบ่าวพิมเองที่ว่าอยากจะไปเห็นสิ่งนั้นแบบนั้น ก็คงจะแบบอดใจบ่ได้นะทุกคนนะ ตรวจก็คือแบบเอาบ่อยู่เลยแหละ ทุกคนก็พากันเบียดเสียดกันเข้ามาในสถานที่จนได้ เจ้าหน้าที่ก็ยอมคือกันนะ แล้วก็เป็นสิ่งที่แบบหลังจากที่ว่าเข้ามาในงานก็แบบผู้คนหนาแน่นกันเลย ผู้คนหนาแน่น แล้วก็เฮ็ดให้อาจมีการเบียดเสียดกัน บางคนก็อาจจะปีนกำแพงหนีนะ เพราะว่าย้านจะเหยียบกันนั่นเองพี่น้อง และสิ่งที่ว่าบ่าวพิมมักที่สุด ชอบที่สุดก็คือเรื่องการจุดพลุแบบอลังการสุดๆ อยู่ที่เซ็นทรัลเวิลด์นะ ห้างเซ็นทรัลเวิลด์ใช่ไหม ที่ว่าใหญ่ๆ คนหลายๆ เลยพี่น้อง อยู่ติดกับริมถนนนะ บ่าวพิมก็บ่ฮู้ดอกว่าอยู่ถนนหยัง <laughs> แต่ว่าฮู้แต่ว่าอยู่ในกรุงเทพ ซึ่งว่าเป็นภาพบรรยากาศที่แบบ โอ้โห เฮ็ดให้บ่าวพิมแบบบ่อยากนอนเลยพี่น้อง มื้อคืนนี้ก็กะว่าจะถ่ายคลิปแล้วแบบเบิ่งไลฟ์สดไปโดย ไปพร้อมพี่น้อง แต่ว่าเบิ่งไปเบิ่งมาแล้วคือสิบ่ไหว เพราะว่ามันมีหลายบ่อนที่ว่าต้องไปเบิ่งแด่นะ บ่าวพิมก็สลับเบิ่ง สลับไปสลับมา สลับไปสลับมา เพื่อจะได้เบิ่งภาพไปพร้อมๆ กัน แล้วก็เลยว่าขอมาเฮ็ดคลิปมื้อนี้เอาซะ มาบอกความรู้สึกให้กับทุกคน แล้วก็ยังมีคอนเสิร์ตนะทุกคน โอ้โห เป็นไฮไลท์ก็คือคอนเสิร์ต มีศิลปินดังระดับโลก ระดับเอเชีย แล้วก็ระดับประเทศไทยกันเลยที่ว่ามาขึ้นคอนเสิร์ตอยู่ที่เซ็นทรัลเวิลด์ในมื้อคืนนี้นะ เป็นภาพบรรยากาศที่แบบสุดประทับใจเลยสำหรับบ่าวพิมนะ นี่คือสถานที่แรกพี่น้อง และต่อไปก็คือ โอ้โห ขาดบ่ได้เลยพี่น้อง บ่าวพิมมักที่สุดก็คือ หนึ่ง การจุดพลุอนุรักษ์โลกนะ หรือว่าแบบเป็นพลุ ซึ่งว่าเป็นพลุที่แบบสุดยิ่งใหญ่กันเลยกับงาน Amazing Thailand Countdown 2024 การแสดงพลุรักโลกนั่นเองพี่น้องนะ ซึ่งว่าอยู่ที่ iconsiam ใช่ไหม ห้าง iconsiam ที่เขาจัดมา โอ้โห สุดยอดเลยพี่น้อง ความรู้สึกของบ่าวพิมก็แบบเห็น โอ้ย ขนาดว่าพลุนะทุกคน พลุที่ว่าเขาจุดเมื่อคืนนี้ ปกติพลุก็จะเป็นพลุที่แบบค่อนข้างที่จะมีแบบสารเคมีหรือว่ามีหยังนะ แต่ว่าอันนี้เป็นพลุแบบรักโลก ก็คือแบบจะบ่มีอันตรายต่อโลกนะ ต่อสิ่งที่มีชีวิต แต่ว่าบ่าวพิมไปเห็นคลิปเหล่ายูทูบเบอร์ที่ว่าหลายๆ คนไปถ่ายก็ หลังจากที่ว่าจุดพลุแล้วนะ พลุนั้นก็จุด โอ้โห เป็นการจุดพลุที่ว่ายาวนานที่สุดถึง 9 นาที 10 นาทีกันเลยพี่น้อง พลุทุกดอกที่ว่าแตกขึ้นกระจายนี่ก็เฮ็ดให้แบบรู้สึกแบบบ่าวพิมก็ยิ้มไปนำพี่น้องที่ว่าได้เบิ่งคลิปของเหล่ายูทูบเบอร์ แล้วก็คลิปไลฟ์สดเมื่อคืนนี้นะ หลายๆ คนถ่าย พลุแตกแบบดอกใดที่แบบแตกอลังการนะ เสียงโห่ เสียงกรี๊ด เสียงร้อง ด้วยความดีใจนะทุกคน เพราะว่าทุกคนก็อาจจะรู้จัก ทุกคนก็อาจจะมีความรู้สึกคือกันแหละ เพราะว่ามันเป็นการรอคอยข้ามปีของมนุษย์เฮา ของคนเฮานี่แหละ ที่ว่าครั้งหนึ่งได้มารวมตัวกันแบบจำนวนหลายแสนคนกันเลย ที่ว่าจะนับถอยหลังเคาท์ดาวน์ไปนำกัน หลังจากที่ว่า เริ่มนับเคาท์ดาวน์จบ ก็คือเสียงพลุแตกตุ้มๆๆๆๆๆ พี่น้อง เฮ็ดให้เสียงโห่เสียงกรี๊ดก็เริ่มขึ้นมานะ สุดจริงๆ เลยกับอันสถานที่ที่สองเนาะ ก็คือห้าง iconsiam แล้วก็ยังบ่หมดเท่านั้นพี่น้อง สิ่งที่บ่าวพิมประทับใจก็คือการบินโดรน 3D นะ โดรน 3D ที่ว่าเป็นฝีมือของคนไทย ที่ว่าเขาบินเป็นรูปทรงต่างๆ เป็นตัวอักษร เป็นตัวหนังสือนะ ซึ่งว่าบ่าวพิมอ่านได้ก็จะมี Amazing Thailand แล้วก็เป็นรูปฮอยยิ้มอยู่ข้างล่างพี่น้อง ซึ่งว่าเป็นหยังที่ว่ามันมหัศจรรย์หลายนะทุกคน สำหรับบ่าวพิม เพราะว่าการที่ว่าเฮาจะบินโดรนหลายๆ เครื่อง หลายๆ อันพร้อมกันนะ มันเป็นหยังที่ว่าลำบากหลาย เพราะว่าต้องได้ฝึกฝนหยังต่างๆ แล้วก็เรื่องการคุมทิศทาง และเรื่องการปรับสีของโดรน ไฟของโดรนหั้นนะ ให้มันตรงกัน โอ้โห แบบทุกอย่างที่เขาเฮ็ด แล้วก็มีการเฮ็ดเป็นรูปเฮือ น่าจะเป็นเฮือสุพรรณหงส์แม่นบ่พี่น้อง ถ้าว่าพิมเว้าผิดก็ขอโทษขออภัยหลายเด้อ แล้วก็งามหลายพี่น้อง แล้วก็เป็นรูปที่คนเป่า เขาเอิ้นนั่นแหละ แซกโซโฟน หรือว่าอิหยังจักอย่างนี่แหละนะ งามแฮงพี่น้อง เป็นตัวหนังสือ เป็นตัวอักษรต่างๆ แล้วก็จะมีการเขียนว่า iconsiam นะ เป็นโลโก้ของ iconsiam ขึ้นไปนำ อันนี้สุดจริงๆ เลยพี่น้อง สุดแท้ๆ นะ ถือว่าเป็นสี่เรื่องเลยก็แล้วกันที่ว่าบ่าวพิมประทับใจเกี่ยวกับเคาท์ดาวน์อยู่ที่เมืองไทยเมื่อคืนนี้พี่น้อง หนึ่งก็คืออยู่ที่ห้างเซ็นทรัลเวิลด์ สองก็คือ iconsiam และสามก็คือการบินโดรน 3D อยู่ที่เมืองไทย เป็นฝีมือของคนไทยที่ว่าเขาบินนั่นแหละนะทุกคน และไฮไลท์สุดท้ายก็คือ โอ้โห ขาดบ่ได้เลยพี่น้อง ถึงขั้นมีสื่อต่างประเทศ CNN เข้ามาทำข่าวกันเลย ถ่ายทอดสดกันเลย นั่นก็คือวัดอรุณ อุ้ย ยิ่งใหญ่ตระการตาเหลือเกินพี่น้อง สองฟากฝั่งริมแม่น้ำเจ้าพระยาก็แบบ บอกเลยว่าຮຸ່ງสว่างไปโดยพลุจำนวนหลวงหลายกันเลยนะ ที่ว่าก็จุดกันในมื้อคืนนี้ ในคืนที่ผ่านมานี้ เป็นการเคาท์ดาวน์ที่แบบเฮ็ดให้ฮู้เลยว่าเมืองไทยนี่แบบยิ่งใหญ่ส่ำใดพี่น้อง กับการ เขาเอิ้นว่าประกาศศักดา <laughs> ในการเคาท์ดาวน์ในค่ำคืนของวันที่ 31 2566 นะ ก้าวเข้ามาปี 2567 นั่นเองพี่น้อง ซึ่งว่าอยู่วัดอรุณก็แบบจัดยิ่งใหญ่ตระการตากันเลย กับการจุดพลุแต่ละดอกแต่ละสีสันที่ขึ้นมานี่ เฮ็ดให้มีความรู้สึกแบบ เขาเอิ้นว่าแบบจั่งใดวะ สำหรับความรู้สึกของบ่าวพิมก็คือว่า อยากให้จุดດົນๆ นะทุกคน <laughs> อยากให้จุดດົນๆ แล้วจะแบบได้ຊົมความงดงามของพลุต่างๆ ที่ว่าเขาจุดขึ้นมานะ ซึ่งว่าเฮ็ดให้เฮารู้สึกว่า โอ้โห ทุกอย่างที่เมืองไทยจัดนี่แบบบ่แพ้ชาติใดในโลกแท้ๆ พี่น้องนะ เป็นหยังที่ว่ายิ่งใหญ่หลายทุกคน ซึ่งว่านี่ก็คือสี่สถานที่ หรือว่าสี่อย่างที่บ่าวพิมประทับใจที่สุดกับการเคาท์ดาวน์อยู่ที่เมืองไทยเมื่อคืนนี้ สี่สถานที่นะ ที่เฮ็ดให้รู้สึกว่าเบิ่งแล้วยิ่งใหญ่หลาย สุดยอดจริงๆ แล้วก็ <laughs> ยังมีอีกตื่มหลายບ່ອນแหละที่ว่า บ่ได้เอามาเว้าพี่น้อง แต่ว่าเป็นสิ่งที่บ่าวพิมประทับใจนะทุกคน นั่นก็คืออยู่ที่กรุงเทพทั้งหมดเลย อยู่ที่ห้างเซ็นทรัลเวิลด์ แล้วก็ iconsiam แล้วก็พลุที่ว่า บ่แม่นพลุ ก็คือโดรนที่ว่าบินเป็นรูป 3D นะ ทำเป็นรูปทรงต่างๆ ตัวหนังสือต่างๆ แล้วก็อยู่ที่วัดอรุณนะ สี่สถานที่ สี่บ่อนที่ว่าบ่าวพิมมักในคืนเคาท์ดาวน์นะ กับความประทับใจของบ่าวพิมพี่น้อง แล้วก็ยังมีอีกหลายจังหวัดแหละที่ว่าบ่าวพิมบ่ได้เว้า บ่ได้เอาข้อมูลมา แล้วก็บ่ได้มาบอกทุกคนนะ แต่ว่าประทับใจอยู่อีกตึมจังหวัดหนึ่งก็คืออยู่พัทยานะ สวยงามกันเลย มีจุดชมวิวเบิ่งพลุทั้งเมืองกันเลยนะ นั่นก็ถือว่างามหลายพี่น้อง บ่ฮู้ว่า FC ทุกคนที่ว่าเข้ามาเบิ่งคลิปของบ่าวพิมนี้จะมีความรู้สึกกันแนวใดที่ว่าได้ไปชมพลุจริงๆ งานจริงๆ อยู่ที่เมืองไทยในเมื่อคืนนี้ อยู่ที่บ้านของทุกคนนั่นแหละนะ บ่ฮู้ว่า FC ที่ว่าเข้ามาเบิ่งคลิปของบ่าวพิมนี้ได้ไปร่วมกันหรือบ่ ได้ไปถ่ายรูปเช็คอิน ถ่ายวิดีโองามๆ เก็บไว้ในคืนข้ามปีกันหรือบ่นะทุกคน ถ้าว่าผู้ใดได้ไปเคาท์ดาวน์เมื่อคืนนี้กับสถานที่ที่บ่าวพิมเว้ามานี่ก็คอมเมนต์บอกบ่าวพิมได้เด้อพี่น้อง อยากรู้ความรู้สึกของแต่ละคนนะ ซึ่งว่ามันแบบสุดยอดจริงๆ พี่น้อง สุดยอดแล้วก็อลังการจริงๆ นะ อยู่ที่เมืองไทยกับเคาท์ดาวน์ปี 2023 ที่ผ่านมาเมื่อคืนนี้นี่เองนะทุกคน นี่แหละก็คือความรู้สึกของบ่าวพิมที่ว่าอยากจะมาบอกทุกคนพี่น้อง หลังจากที่ว่าได้เบิ่งคลิปวิดีโอแล้วก็การไลฟ์สดต่างๆ การเคาท์ดาวน์อยู่ที่เมืองไทยนะ สุดยิ่งใหญ่ตระการตา แล้วก็บ่าวพิมรู้สึกว่าตื่นเต้น ตื่นเต้นทุกวินาทีที่ว่าได้ยินเสียงพลุขึ้น แล้วก็เสียงโห่ของผู้คนจำนวนหลายแสนคนนะทุกคน มื้อนี้ก็บ่าวพิมก็ต้องขอบใจทุกคนหลายๆ เด้อพี่น้อง ซึ่งว่ามื้อนี้ก็อาจจะยังมีหลายคนที่ว่ายังไปฉลองกันอยู่กับการต้อนรับปีใหม่ 2567 นั่นเองพี่น้อง จั่งใดก็รักษาสุขภาพกันเด้อ อย่าดื่มเครื่องมึนเมา อย่าพากันดื่มสิ่งของมึนเมาหลายนะ จงรักษาสุขภาพกันก็แล้วกันพี่น้อง มื้อนี้ก็บ่าวพิมก็ต้องขอขอบคุณทุกคนหลายๆ เด้อ สบายดีปีใหม่พี่น้อง 2567 นั่นเอง ขอบพระคุณหลายๆ เด้อพี่น้อง